<laughs> เห็นเจ้าโถส้วมบนไหล่ทางขวาพี่หรือเปล่า ในที่สุดพี่ก็เก็บครบสักทีนะครับ โคตรนานเลย จริงๆเนี่ยไม่ต้องเก็บก็ได้นะ พี่รู้สึกว่ามันก็ไม่ได้เท่ อันก่อนมันดูเท่กว่าอีกนะ ตอนที่พี่ทำเสร็จแล้วก็เหลือหมื่นกว่าอันนะครับ ถ้าใครไม่ทันไม่ต้องเสียดายไปนะครับ พี่รู้สึกว่ามันมันเองก็ไม่ได้ดูเท่ขนาดนั้น จริงๆ หาแค่ สิบห้า อันปลดตัวละครก็พอนะครับ เอฟ สี่ เอาวะ เอาวะ เอฟ สี่ เหรอ ตัวปลอมดิ <laughs> เจอบ่อยมากเลยเว้ยช่วงเนี้ยมูฮ่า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 ตัวปลอมยังไงล่ะ อ่ะ เอาเป็นว่าคอนเทนต์ในวันนี้พี่จะมาพูดถึงตัวละครที่มีการปรับใหม่นะครับ หลายคนเนี่ยอาจจะโฟกัสแค่ตัวละคร Engineer Engineer นะครับ ตอนนี้ก็มีการปรับทั้ง Rework Model นะครับ แล้วก็ status ใหม่ด้วย หลังๆเนี่ยพี่เองก็เริ่มคิดแล้วว่ามันเป็นลูกรักหรือเปล่าเนาะ เพราะว่ามีการปรับมาถึง สามสี่ ครั้งแล้วนะครับ เพราะทุกครั้งที่ปรับเนี่ยพี่ก็จะมานั่งทำรีวิวตลอดเลย แล้วก็เป็นลูกรักของพี่ด้วยใช่ไหม Engineer
ใช่แล้วครับฟู่โมเดลผมรอบนี้หล่อไหม
หล่อสุดๆไปเลยนะเจ้าลูกชาย แล้วนอกจาก Engineer นะครับ อีกตัวหนึ่งที่มีการปรับโดยที่ไม่ได้บอกก็คือ Spider ที วี นะครับ ในครั้งล่าสุดที่เรารีวิวไปนะครับ ดี พี เอส เป็น สองหมื่นสองพันห้าร้อย นะครับผม ตอนนั้นก็คือถูกปรับมาพร้อมกับ Corrupted นะครับ แต่จำได้ว่าปรับแล้วมีคนด่าเนาะ ก็แบบปรับมาแล้วมันยังเบาไง ก็เลยโดนปรับอีกรอบนะครับเอาเป็นว่าในคลิปเนี่ยพี่ก็จะมารีวิว สอง ตัวละครนี้แล้วกันนะครับ นอกจาก สอง ตัวเนี่ยพี่พยายามดูตลอดว่าตัวไหนมีการปรับอย่าง Healer ที วี Woman เนี่ยก็ยังไม่ปรับนะครับ ตัวนี้พี่โคตรอยากให้ปรับเลยแต่ว่าก็ยังไม่มีการปรับนะครับ หรือแม้กระทั่งเชฟนะครับ เชฟเองก็ยังไม่ปรับ แต่ก็จะมีตัวอีกตัวหนึ่งที่ปรับไปแล้วเนาะก็คือ Firework เออ Firework นี่ปรับมา patch ที่แล้วนะครับ ของเทศกาลคริสต์มาสก็ยังไม่มีปรับสักตัวนะ ส่วนเทศกาลฮาโลวีนก็มีปรับ Corrupted ไปแล้วนะครับ ยังไงถ้าอนาคตมีการปรับตัวไหนอีกก็เดี๋ยวพี่จะมารีวิวแล้วกันนะครับผมนอกจากนี้ในวันนี้ก็ยังมีตัวละครใหม่มาอีกพอตัวเลยนะ อย่างเช่นตัว Exclusive ที่ใช้ Robux ในการซื้อนะครับ Titan Beach Ballman นะครับ อันนี้เวอร์เกิน damage พี่แกก็เยอะเกิน เดี๋ยวอันนี้ค่อยไว้รีวิวในอนาคตละกันนะครับ แล้วก็มี godly ตัวใหม่นะครับ Aqua Titan Speaker Man นะครับ rate ออกน้อยน้อย ศูนย์จุดศูนย์สามเปอร์เซ็นต์ มีเงิน แปดหมื่นสี่พัน ก็เดี๋ยวสุ่มไปก่อนนะครับ ถ้าได้ mythic ก็แจกคนรอบตัวไปเลยละกัน อุ้ย mythic ออกว่ะ Titan Sandman มา ก็ไหนๆก็ออกแล้วน้อง เอฟ ซี เอาไปเลย Titan Sandman นะครับ ตอนนี้ราคามันเท่าไหร่วะ ไม่ได้ดูเลย น่าจะพันสองพัน gem ปะ ไม่รู้อ่ะ ก็แจกๆไปแล้วกัน ยังเหลือเงินอีก สามหมื่นหกพันหกร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ก็เดี๋ยวไปสุ่มต่อเลย แอมจอย เอ็กซ์ ดี โอเค เดี๋ยวมาสุ่มต่อนะครับ เอาเว้ยตัวที่สอง ตัวที่สอง โอ้โห ชื่อโผล่รัวๆ ขอแบบขอโผล่เป็น godly ได้ไหม <laughs> รอบสุดท้าย เออ ไม่ได้ godly ได้ mythic มาสองตัวละครนะครับ ไหนดูซิ ถ้ามี เอฟ ซี อีกคนนึงเดี๋ยวจะให้ตัวละครเลย อ่ะ มี เอฟ ซี สองคน มีคนไหนขอก่อนเดี๋ยวให้ก่อนเลย <laughs> อ่ะ ก็เอาเป็นว่าแจก mythic ที่สุ่มได้สองตัวเรียบร้อยแล้วนะครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปรีวิวตัวละครเลยดีกว่านะครับ เพราะว่าพี่เองก็เมามอยกับแก๊งนี้มานานพอสมควรแล้ว เหมือนเดิมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะ แล้วก็ขอฝากร้านซื้อตัวละครแบบปลอดภัย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับ วันนี้ร้านค้า Bew PaKorn ขอนำเสนอ ตัวละครสินค้าราคาถูกการันตียอดขายมากกว่า หนึ่งแสน ชิ้น มีสินค้าให้เลือกซื้อมากมาย ไม่ว่าจะเป็นการส่งผ่านไปรษณีย์ของ Toilet Tower Defense หรือตัวละครใน map Anime Defender ตัวละครตึงๆใน map Skibidi Tower Defense และยังมีบริการไก่ตันและสุ่มเกลือด้วยนะ ในสินค้าของ Toilet Tower Defense นะครับจะเห็นว่ามี gem ขายราคาโคตรถูกเลย และตอนนี้นะครับยังมีตัวละครจัดโปรถูกสุดคุ้มนะครับถูกสุดถึง เก้า บาท แม้กระทั่ง Exclusive ที่ใช้ Robux ในการซื้อนะครับยังถูกเหลือแค่ เก้า บาทเอง สินค้าปลอดภัยราคาถูกต้องร้านค้า Bew PaKorn เท่านั้น รอบนี้พี่ขอมารีวิวในโหมด Nightmare ก่อนละกันนะครับ เพราะว่าส่วนตัวพี่เองก็อยากรู้ว่ามันจะสามารถผ่าน Nightmare ได้หรือเปล่านะ ปกติตัว Engineer เนี่ยจะไม่สามารถผ่าน Nightmare ได้เลยนะครับ นอกจากจะมี damage เบาแล้วเลือดก็น้อยนะครับผม โอ้ มี glitter ด้วยว่ะ เอาว่ะ ดีไซน์ตัวละครเนี่ยมันมันดูเท่กว่าเดิมนะครับ พร้อมกับมีแสงออร่า glitter เบาๆนะฮะ cooldown สิบห้า วิเลือด เจ็ดร้อยห้าสิบ นะครับ จริงๆเนี่ย Engineer เป็นตัวละครที่เทคนิคในการเล่นคือลงหลายตัวก่อนนะ มาถึงลง สี่ ตัวก่อนเลย มันจะง่ายกว่า การที่มาอัพตัวใดตัวหนึ่งนะครับ ไปเดี๋ยวขึ้นเลเวลสองต่อเลย เลเวลสองไหนลองดูสิอู้ดีไซน์เปลี่ยนไปเยอะเนี่ย ปกติคือจะไม่มีอาวุธไม่มีอะไรเลย อันนี้คือเหมือนมีปืนโผล่มาเนาะ cooldown สิบห้า วิเท่าเดิมนะครับ แต่เลือดเป็น สองพัน แล้วทำไมมีปืนถึงโจมตีเองไม่ได้วะ หรือว่ามันจะไม่ใช่ปืนกันนะ ไป ต่อไปที่เลเวลสามนะครับ เลเวลสามใช้เงินอัพ สี่ร้อย cooldown เนี่ย เพิ่มจาก สิบห้า เป็น ยี่สิบ วิ เลือด แปดพัน นะครับ ส่วนดีไซน์ตัวละครก็มีอาวุธเพิ่มมาอีกข้างหนึ่งนะครับทำไมมันเหมือนอาวุธใน Attack on Titan เลยวะ สงสัยจะคิดไปเอง ไป ต่อไปที่เลเวลสี่นะครับ เลเวลสี่ไหนดูสิ เลเวลสี่นะครับ ดีไซน์ตัวละครมันเพิ่มในส่วนของข้างหลังเนี่ย เป็นเหมือนกระเป๋านะครับ ส่วน status ก็ cooldown ยี่สิบ เลือด หมื่นห้าพัน แล้วใช้เงินอีก หนึ่งพัน ในการอัพขึ้นเลเวลห้านะครับ ถ้าพี่เดานะ จากประสบการณ์เลเวลต่อไปต้องมี jetpack เว้ย กระเป๋ามาแล้วไง กระเป๋ามาแล้ว jetpack ต้องมา อันนี้เป็นไกด์สำหรับใครที่จะเล่น Engineer นะ Engineer ควรอัพแค่เลเวลห้าก่อน สี่ ตัว แล้วค่อยไปอัพขึ้นเลเวลหกทีละตัวนะครับ เพราะว่าเลเวลห้าขึ้น หก ใช้เงินเยอะมากนะครับ แต่ สี่ ขึ้น ห้า ใช้แค่พันเดียวเอง ไป ต่อไปที่เลเวลห้านะครับ เลเวลห้านะครับ ดีไซน์พี่มั่นใจเลย jetpack นั่นไง <laughs> เป๊ะ มี jetpack โผล่ขึ้นมานะครับ jetpack ที่บินไม่ได้เนาะ มันมี jetpack มาทำไมวะ ปกติตัวละครที่มี jetpack เนี่ยจะตีไกลเว้ย ส่วน status ก็ cooldown เป็น ยี่สิบ เลือดเป็น สามหมื่นห้าพัน นะครับ แล้วก็เลเวลห้าขึ้น หก ใช้เงิน สี่พัน นะครับผม เนี่ยเพราะว่ามันใช้เงินเยอะก็แนะนำนะครับว่าวางหลายตัวก่อนจะดีกว่า อ่ะหนึ่งตัว สอง ตัว แล้วก็ตัวสุดท้ายตัวที่ สาม ไม่ดิ ต้องตัวที่ สี่ ดิ อ่ะ เหมือนเดิมนะครับ ก็วางได้ สี่ ตัว ใจจริงเนี่ยอยากให้มันวางได้สัก สิบ ตัวอะไรเงี้ย <laughs> สิบ ตัวจะเป็นอะไรที่เวอร์มากเลย อันนี้ก็มาหลงฝูงอยู่คนเดียวนะครับ เดี๋ยวพี่ขอทำการอัพสามตัวเนี้ยให้ขึ้นเลเวลห้าก่อนละกันเนาะ โอเค wave ที่ สิบสี่ ก็น่าจะขึ้นเลเวลห้าหมดทั้ง สี่ ตัวแล้วนะครับ ทีเนี้ยมันก็จะสบายเพราะว่า สี่ ตัวมันก็ตัวละ สามหมื่นห้าพัน เนาะ เรียกได้ว่า auto skip ยาวๆเลยก็ทำได้นะ แต่ว่าไม่ทำอ่ะ ทีนี้ก็เดี๋ยวขอทำการเก็บเงินยาวๆขึ้นเลเวลหกนะครับผม เพราะว่าการขึ้นเลเวลหก หนึ่งตัวเนี่ยใช้ สี่พัน เลยนะ มาเลเวลหกอืม ดีไซน์มันไม่ได้เปลี่ยนไปจากเดิมปะรู้สึกว่า น่าจะเหมือนเดิมเนาะหรือว่ากล้องมันเปลี่ยนไปนิดนึงเปล่าวะมโนไงมโน อันนี้ก็ cooldown ยี่สิบ เลือดเป็น เจ็ดหมื่นห้าพัน นะครับ แต่ว่ารอบนี้จะมี damage เป็น สี่พัน ก็จะเรียกน้องรถถังออกมานะครับ ใช้เงินในการขึ้นเลเวลต่อไป แปดพัน นะครับ อันนี้จะเป็นข้อมูลจากครั้งก่อนเนาะ ครั้งก่อนเนี่ยใช้แค่ หกพัน ในการขึ้นเลเวลเจ็ด แต่ว่าจะมีเลือดแค่แสนห้านะครับ อันนี้จะเป็น สองแสนห้าพัน เนาะ แล้วก็ ดี พี เอส เพิ่มด้วย จาก ห้าพัน นะครับ กลายเป็น เจ็ดพันห้าร้อย ก็ถือว่าคุ้มนะ จ่าย สองพัน เพิ่มมาขนาดนี้ <laughs> เพิ่มกว่าเดิมมาเยอะเลย นี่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 คือหน้าตาของรถถังตอนเลเวลหกนะครับ ก็เหมือนเดิมไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับ แปะทีนี้ก็เดี๋ยวขอตัดข้ามไปตอนขึ้นเลเวลเจ็ดเลยแล้วกันนะครับ แปดพัน wave ที่ ยี่สิบ นะครับ ก็ขึ้นเลเวลเจ็ดเรียบร้อยแล้ว เลเวลเจ็ดก็ดีไซน์มัน อืม มันเปลี่ยนจากเดิมยังไงวะ ถ้าน้องรู้ลองคอมเมนต์บอกได้นะ อันนี้พี่ยังหาจุดที่มันต่างจากเดิมไม่ได้เลยวะตอนเลเวลหกกับเจ็ดอะ cooldown ยี่สิบ วินะครับ เลือด สองแสนห้าหมื่น แล้วก็ ดี พี เอส damage ต่อวินาทีอยู่ที่ เจ็ดพันห้าร้อย นะครับ โอ้เฮ้ย จริงๆนะพี่ว่าอัปเดตมารอบเนี้ยโอเคมาก ค่อนข้างโหด ไหนดูรถถัง อ่ะ รถถังเป็น Laser Crusher Tank Toilet นะครับ เกลียดหน้ามันวะหน้ามันดูแบบเถื่อนๆนะ <laughs> เลือด สองแสนห้าหมื่น โอ้โห มันยิงเวอร์ดีว่ะ แล้วก็กระบอกปืนเลเซอร์น่าจะมีหลายอันด้วย เดี๋ยวดูมันฉีดนะครับ โอ้โห ตึงเลย ตึงๆ รู้สึกจะฉีดไกลกว่าตอนเป็นรถถังเลยนะ เอ้ยทำไมมัน spawn เร็ว เดี๋ยวนะ อันนี้มีสอง มีสามตัวแล้วเหรอ spawn เร็วมาก มันใช่ ยี่สิบ วิจริงเหรอวะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวขอทำการอัพทั้ง สี่ ตัวให้ตันเลยแล้วกันนะครับ แล้วก็เดี๋ยวไปดูตัว Spider ที วี กันต่อ โอเค ก็ wave สามสิบ Engineer ทั้ง สี่ ตัวก็เลเวลตันเรียบร้อยแล้วนะครับ พี่ว่ามันมันโหดจริงๆนะเว้ย แต่ก็นั่นแหละครับคำว่า Spawner เนี่ยมันเป็นทีมที่เล่นเพื่อเอาสนุกอะได้ แต่ใช้จริงไม่ได้นะครับ แล้วก็สรุปเหมือนเดิมลงได้แค่ สี่ ตัวละครนะครับผม อันนี้ไม่รู้นะว่าถ้าไปลง Endless จะไปได้กี่ wave แต่คิดว่าไปได้ไกลกว่าเดิมเยอะ เพราะว่า damage ที่เพิ่มขึ้นมา สองพันห้าร้อย แล้วมันออกมาที สี่ ตัว สี่ ตัวใช่ไหม ประเด็นคือรอบเนี้ยมันยิงไกลขึ้นเว้ย ก็คิดว่าน่าจะโกงขึ้นนะครับ มา Spider ที วี ในส่วนของดีไซน์เนี่ยไม่น่าจะเปลี่ยนไปจากเดิมนะครับ แต่ว่า damage อะเพิ่มขึ้นมา อย่างเลเวลหนึ่งก็เป็น หนึ่งพัน ระยะ สิบห้า cooldown สอง ระยะในการเดิน ยี่สิบ นะครับ ข้อดีของ Spider ที วี เนี่ยเป็นตัวละครที่ใช้เงินในการอัพน้อยมาก เลเวลสอง damage หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ ระยะ สิบแปด cooldown หนึ่งจุดห้า ระยะเดิน สามสิบ นะครับ ต่อไปเลเวลสามก็ damage หนึ่งพันห้าร้อย นะครับ ระยะ ยี่สิบ cooldown หนึ่ง วินาที ระยะเดิน สามสิบ ถ้าสังเกตจะเห็นนะว่าใช้เงินในการอัพน้อยจริงๆ ขนาด สาม ขึ้น สี่ ยังใช้แค่ แปดร้อย เองนะครับ ดีไม่ดีนะ อาจจะมีการปรับ patch หน้าก็ได้ ไปเลเวลสี่นะครับ damage หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ ระยะ ยี่สิบสอง cooldown ศูนย์จุดแปด ระยะในการเดิน สี่สิบ นะครับ เดี๋ยวดีไซน์ตัวละครเนี่ย เดี๋ยวพี่จะไปพูดตอนเจาะจงอีกรอบหนึ่งละกันเนาะ ไป ต่อไปขึ้นเลเวลห้าใช้เงิน สองพัน damage เพิ่มเป็น สองพันห้าร้อย ระยะ ยี่สิบห้า นะครับ cooldown ศูนย์จุดหก แล้วก็ระยะในการเดิน สี่สิบ เลเวลหก damage สี่พันสี่ร้อย ระยะ ยี่สิบแปด cooldown ศูนย์จุดสี่ นะครับ ระยะในการเดิน สี่สิบ อื ม แต่ว่าเลเวลหกขึ้นเจ็ดเนี่ยใช้เงิน หมื่นสองพัน ซึ่งมันเพิ่มมาเยอะเว้ย อันเนี้ย damage เพิ่มเป็น เจ็ดพัน ระยะ สามสิบ cooldown ศูนย์จุดสอง นะครับ ระยะในการเดิน ห้าสิบ damage ต่อวินาทีนะครับ อยู่ที่ สามหมื่นห้าพัน นะครับผม อ่ะ เดี๋ยวพี่เอาตารางของ patch ก่อนมาให้ดูนะครับ จะว่าไงเดียคือเงินในการใช้ช่วงแรกเนี่ยน้อยนะ แต่ว่าช่วงเลเวลหลังๆเนี่ยถือว่าเพิ่มขึ้นมาพอตัวเลย ก็เลเวลสุดท้ายจาก หกพัน เป็น หมื่นสองพัน ก็พอตัวใช่ไหม แต่ว่า damage เองก็ต่อวินาทีนะครับเลเวลสุดท้ายเนี่ยจาก สองหมื่นสองพันห้าร้อย เนาะเป็น สามหมื่นห้าพัน คิดว่าเป็นไง คิดว่าดีขึ้นไหม ส่วนตัวพี่รู้สึกเฉยๆว่ะ มันก็ดีขึ้นแต่ไม่สุด อ่ะ เดี๋ยวขอมาวางดูดีไซน์แต่ละเลเวลใหม่ละกัน เลเวลหนึ่งก็เดิมๆนะครับ ไม่มีอะไรมาก แต่จริงๆเนี่ยคือสีดีกว่าเดิมนะ สมัยก่อนแย่กว่านี้อีก สมัยก่อนตัวละครสีมันซีดเว้ย อ่ะ แล้วก็เลเวลสองนะครับ เลเวลสองดีไซน์ตัวละครเนี่ยไม่เปลี่ยนไปจากเดิมเลยนะฮะ เดี๋ยวต้องไปดูที่เลเวลสามต่อละ เลเวลสามอ่ะ มีโทรทัศน์เพิ่มขึ้นมาทางขวานะครับ เลเวลสี่ก็อ่าไม่มีอะไรเพิ่ม เลเวลห้าทางซ้ายโอเค สักพักน้องบอกซ้ายยังไงพี่ ซ้ายขวากลับด้านไง อ่ะ เลเวลหกก็เหมือนเดิม เลเวลเจ็ดก็เหมือนเดิมนะครับ เอาเป็นว่าในส่วนของดีไซน์ตัวละครเนี่ย อนาคตอาจจะมีการ rework หรือเปล่า เหมือนตัว Engineer ไม่รู้นะ แต่น้องเองก็ถูกปรับมาหลายครั้งแล้วนะตัวเนี้ย รู้สึกอันนี้จะเป็นครั้งที่สามนะ ครั้งแรกเนี่ยตอนที่มา damage ดี พี เอส ต่อวิ หนึ่งหมื่น นะครับ แล้วก็เป็น สองหมื่นสองพันห้าร้อย แล้วปัจจุบันก็เป็น สามหมื่นห้าพัน เนาะ ก็ถือว่าปรับมาเยอะนะ ปรับมาเยอะ โอเค wave ที่ ห้าสิบ ก็ภาพรวมนะ Engineer ถือว่าโกงขึ้นในเรื่องของระยะโจมตีเนี่ยเพิ่มมาเยอะมาก damage เองก็ไม่ใช่ว่าน้อยนะ เพิ่มมาเยอะ แต่ในเรื่องของการใช้จริงเนี่ยใช้ยากนะครับ แต่ถามว่าแบก Nightmare ได้ไหมแบกได้นะ ถือว่าแบกได้ แต่ Enrage เนี่ยไม่ได้แน่นอนอยู่แล้ว เอาเป็นว่าในคลิปหน้าอยากให้รีวิวตัวไหนทำคลิปยังไงก็ลองคอมเมนต์บอกได้นะครับ ไว้เจอกันในคลิปหน้าครับผม บ๊ายบายครับ